ยิ้มแม่งเลยยิ้มกัน
ยิ้มดีๆทำหล่อๆทำหล่อๆนะทำให้มันหล่อนะลูกเหมือนไอ้หมอซับอะเร็ว ไหนหล่อๆทำไงหล่อๆหล่อๆ แล้วก็งายหลังเนาะ
ไม่เหมือนเลย
ไม่เห็นหล่อเลย
กินเบียร์ไหมกินเบียร์ไหม
กินเบียร์กับตาหลวงไหมเนี่ย
กินเบียร์ไหม อ่ะกินเบียร์ นะ
เดี๋ยวนี้บ่กินเลยให้ปันได้กับบ่กินเจ็ดสิบห้าจ้ะตีไปตีใส่ถุงกันไป เจ็ดสิบห้าบาทจ้ะปูม้าเหมาหน่อยสิบเอ็ดตัวร้อยเลยจ้ะเหลือแค่นั้นแล้วนะ กินได้แต่ปูนาปูหมามันแบบไฮโซปวด หกสิบครับ เบอร์เบอร์เบอร์มันคลาย อันนั้นยี่สิบห้าจ้ะ
เออ ตัวใหญ่เปีย
เออมันจะส้นสกาย
ตรงผมคุณได้จริง
อันนั้นยี่สิบห้าจ้ะจะพี่ไปใส่ถุงให้เรียบร้อยไปขายให้มันเสร็จ
ยกมือให้เลย ตรงผมเนี่ย
ไปตัดแบบแม่เอ้ยหัวคือกันกูว่าเนี่ยโอ้ย
หาร่อยไหมหาร่อยหาร่อย
อันนี้ตัดฟรีไม่ต้องเสียตังค์
หาร่อยไปตัด
เอ้ยว่าว่าโอ้ยบอกสกายบอกอันนี้ไหม
มายังหัวนี่
มาอย่าง
บ่ขึ้นข้อผมว่าขึ้นหลังเลย
จะไปขึ้นคอ มันจะตกอย่ามายืนแบบนี้ โอ้ยบอก บอกหมาเอ้ย